สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกในต่างแดนของเฮานะคะเนาะครัวน้อยๆหอยสังของเฮาตั้งอยู่ประเทศสวีเดนนะคะเด้อวันนี้เราจะมาแกงกะทิผักรวมที่ขายดิบขายดีทำรายได้ให้เฮาเป็นกอบเป็นกำในฉบับในสไตล์ของสาวอุดรเด้อค่ะเด้อแกงกะทิผักรวม รวมฮิตไทยประยุกต์เอาเป็นจังสี่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะในสไตล์ของสาวอุดรนะ สาวอุดรสิใส่ กะทิ ตั้งกะทิให้ร้อนแล้วเราก็จะใส่พริกแกงแดงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์หรือวิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แกงกะทิผักรวมของเรานะคะ แอนใส่พริกแกงแดงเด้อค่ะอ้าวบ่วงไปไหนเอ่ย แอนใช้พริกแกงแดงที่แอนคั่วแล้วก็เตรียมไว้นี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกที่แอนคั่วแล้วก็เตรียมไว้เด้อ พริกแกงแดงนะคะพริกแกงเผ็ดอันเดียวกันค่ะใส่ลงไปเลยค่ะกะทิเฮา สิได้เดือดแล้วก็สิได้เคี่ยวกับอ่าพริกแกงนะคะการทำแกงหม้อใหญ่ๆของแอนนี่ แบบแอนบ่มีหัวกะทินะแม่ค่ะแอนไม่ใช้หัวกะทินะคะหัวกะทิหางกะทิบ่มีค่ะมีกะทิอันเดียวค่ะกะทิกระป๋องหลายๆคนคงจะเห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆคงรู้นะคะว่าอันใดค่ะปิดซื้อเข้าไปแน่นิดนึงนะคะเนาะนี่ค่ะ สั่งอินจากประเทศไทยนะคะ แอนใช้ของไทยเด้อค่ะเด้อกะทิมาจากไทยค่ะเพราะว่าเคยลองหลายที่ที่มาแล้วคือบ่โอเคค่ะนี่นะคะเฮาก็เคี่ยวกะทิให้แตกเด้อค่ะเด้อในการที่เราเคี่ยวกะทิให้แตกก็เหมือนกับทุกๆครั้งนะคะแอนก็สิ ผัดเส้นค่ะ ผัดเส้นเลยเด้อค่ะเด้อ ผัดเส้น ที่เราทำออกบุฟเฟ่ทุกๆวันเหมือนเดิมค่ะอาหารของเราเปลี่ยนทุกวันนะคะแต่ว่าหน้าตาของเขาสิคล้ายๆเดิมค่ะแต่ผัดหมี่ผัดเส้นนี่คือจะไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนเพิ่นกะ ไม่กินอ่ามันบ่กินเนื้อนะแม่ค่ะแล้วก็ไม่กินข้าวด้วยค่ะเด้อ ส่วนอันนี้ เรารอให้อ่ากะทิของเราแตกมันเด้อค่ะ พอกะทิของเราเริ่มจะแตกมันได้ด้วยค่ะนะนี่ แตกมันแล้วเฮาก็เคี่ยวให้มันนั่นแน่นิดนึงล่ะค่ะมื้อเจ้าค่ะ แอนก็ใส่ไก่ลงไปนะเหมือนเดิมนะคะไก่ที่เราใช้คือ ไก่สดนะคะ เนื้อไก่สดค่ะใส่ลงไปเลยตามใจชอบนะคะเนาะ แล้วเนื้อไก่ดิบที่เราเอาลงมาใช้นี่นะคะเพื่อนๆถ้าเราเอาลงมาในกะทิร้อนๆแล้วเพื่อนๆต้องคนให้เขาแตกกันพยายามบี้ให้ไก่เขาออกจากกันนะไหมคะเขาจะได้ไม่เป็นก้อนเพราะว่าเขาจะไม่เหมือนไก่ที่เราลวกไว้แล้วนะคะไก่ที่เราลวกไว้เขาบ่จำเป็นต้องมาบี้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาลุ่นซุยยุ่นอะไรนะคะยุ่นซุยเหรอเขาเออโอ้ยเอิญว่าเป็นค่ะกะเออนั่นล่ะค่ะ <laughs> เขาจะไม่ เขาสิบ่คือกับไก่ดิบนะแม่ค่ะเห็นไหมคะพอเขาเริ่มแตกได้แบบนี้แล้วนะคะเฮากับพักปล่อยไว้เลยค่ะแล้วก็หันมาใส่หม้อนี้นะคะนะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าไม่อยากให้แอนใส่เสียงดนตรีนะคะเพื่อนๆแอนล่องเบิ่งแล้วค่ะมันเหมือนกับว่าเงียบเหมือนป่าช้าเลยนะคะเพราะว่าอ่าข้างบนของเรานี่มันเป็นแฟตนะมันเปิดอันเครื่องปรับเป่าอากาศนะแม่ค่ะ แล้วมันมันค่อนข้างสิดังไหม กสิถ้าแอนก็ดูอยู่ถ้าคลิปไหนไม่บ่มีเสียงรบกวนคักแอนกสิพยายามไม่ใส่ดนตรีให้นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ กระเทียมของเฮ้านี่เฮ้าต้องเจียวนะคะเจียวทุกหม้อค่ะอาหารทุกหม้อคือถ้าเป็นผัดนี่แอนจะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ยกเว้นแกงค่ะแกงกับว่าได้เจียวกระเทียมอยู่แล้วเนาะ โอ้ยสาวอุดรเจ้ากระเว้าไปเนาะวัดตี นี่ค่ะถ้าแอนไม่พูดอย่างนี้ถ้าไม่ใส่เสียงดนตรีแล้วก็ไม่พูดคลิปเขาสิเงียบมากนะคะแต่คลิปทั่วไปน่ะเขาจะใส่ดนตรีด้วยใช่ไหมคะเออเขาจะพูดด้วยยังสิไหมค่ะแต่ว่า สาวอุดรน่ะบ่ได้เว้าไหมค่ะก็เลยเปลี่ยนมาใส่สอันมาใส่เป็นเสียงดนตรีแทนค่ะ แต่คลิปนี้จะพูดมากหน่อยดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงนะคะ อุ้ย นู่นค่ะเด่นหม้อนี้เริ่มได้แล้วนะคะ เราก็จะผักของเราจะมีห้าตัวนะคะแกงกะทิผักรวมนี่คือผักผักทุกชนิดมารวมอยู่ในแกงเบอร์นี้นะคะ เราก็จะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะอย่างแรกเราใส่ไปเลยนะคือหน่อไม้ค่ะ มาดูนะว่าจะมีผักอะไรมั่งผักยอดฮิตค่ะเขาก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ แครอทเรามาใส่หม้อนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ ที่แอนใส่ผักลงไปแบบนี้คือไก่ของแอนสุกแล้วนะคะเฮาเบิ่งว่าไก่เฮาสุกแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำให้ผักเละนะคะ สไตล์ของเฮาเลยคือผักสิบ่เละค่ะ แล้วเราจะมาปรุงกันนะคะ น้ำตาลค่ะ พอประมาณนะ เพราะว่าแอนแกงหม้อใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ ซีอิ๊วขาวหรือสร้อยยานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไก่ตอนต่อ <laughs> ชิ้นประมาณตอนนะอุ้ยสาวอุดร เราก็ใส่กะหล่ำฝอยลงไปเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนหม้อนี้ไม่กะหล่ำฝอยนะคะ คือกะหล่ำหั่นเป็นเหมือนกับที่เราใส่ใส่ผัดนะคะ ผักสามชนิดแล้วนะคะ นี่ค่ะเฮาก็สิได้ผักสามชนิด เดี๋ยวเราให้รอให้เขาเดือดนะคะ ข้าวของเราก็กำลังอายถ่วนๆขึ้นนะคะมุเจ้าค่ะ ข้าวเฮ้าค่ะ วันนี้จะเสนอภาษาสวีเดนให้เลยนะคะคำแรกค่ะ อีดอกนะคะ <laughs> ที่เพื่อนๆได้ยินน่ะได้ยินฝรั่งหรือแอนพูดบ่อยๆ อีดอก อีดอกนี่ฮู้หมู่ดูอีดอกนี่ อีดอกแปลว่าวันนี้นะคะ อันคุณสบายดีไหมวันนี้ยังสิเฮาสิวันนี้คุณสบายดีไหมมันสิเป็นคำถามของเฮาประจำอยู่แล้ว มันเลยจะมีอีดอกออกคลิป <laughs> ทุกวันอันอีดอกนี่บ่แม่นคำเลวร้ายเด้อค่ะ แต่ถ้าเราไปพูดที่เมืองไทยปากเหวอเลยนะคะ อีดอกนี่จักสิปากเหวอหรือจักสิปากแตกก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ภาษาสวีเดนนี่เขาเห็นรัศมีแขเขาพูดบ่อยๆไหมอีดอกเขาใส่หน้าด้วยนะคะ อีดอกแต่ว่าอีดอกของรัศมีแขน่ะคือวันนี้นะคะ <laughs> ไปโรงเรียนเป็นคำเป็นคำแรกที่แอนไม่อยากจะเรียนไม่อยากจะพูดเลยนะ รู้สึกว่า <laughs> อีดอกมันแรงนะคะสำหรับบ้านเฮาแต่ว่าประเทศสวีเดนทุกๆคนต้องเว้า <laughs> ส่วนอีดอก หม้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีดอกก็หมายถึงวันนี้หม้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่หอมลงไปนะคะ <laughs> โอ้ย เจ้ากระไดเนาะข่อยก็อยากอายเว้าดิบานนี้ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามคือเก่าค่ะ ผัดเส้นของเราเหมือนเดิมนะคะ อุ้ยไปเวอร์ค่ะ สงสัยจะยังไม่หยอดซีอิ๊วขาวมั้งมื้อเจ้า อุ้งขอใส่ไปแน่จักน้อยนึง แต่ก็ออกเข้มๆนัวๆหวานๆจักน้อยนึงกับสิพอดีค่ะ <laughs> พอค่ะ แล้วเห็นไหม สุกหมดทุกอย่าง แล้วตัวที่สี่นะคะ ผักตัวที่สี่ใส่ บวบหวานลงไปนะคะ บวบหวานบางช่องช่องใหญ่ๆ แกเอามาทอดนะคะ แอนก็ดูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแอนลองเอามาทอดอยู่นี่แล้ว ทอดบวบของแอนเพิ่นบ่ค่อยสิ สิโอเคเท่าใดค่ะ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะเฮาก็สิได้ผัดเส้นแบบนี้เด้อค่ะเด้อเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ที่นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้แอนก็จะเอาปอเปี๊ยะลงทอดนะคะ ปอเปี๊ยะหลายๆคนคงจะเห็นแล้วเนาะนี่ว่าแอนใส่ปอเปี๊ยะแบบนี้เด้อค่ะ ส่วนผักสุดท้ายของเราก็คือบรอกโคลีค่ะ นี่นะคะ ห้าผักค่ะ รวมอยู่ในแกงนี้เป็นเป็นแกงเงินล้านเด้อค่ะนี่ แกงเงินล้านเลยนะคะนี่เฮ็ดไร่ได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ เอาไปแกง แกงขายนี่สำหรับต่างประเทศเขามักแกง แกงกะทิแล้วก็เราเอามาประยุกต์ใส่ผักเยอะๆ สุดยอดขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะ เฮาก็สิมาซิมกันค่ะมื้อเจ้าค่ะ อือหือ นัวแซ่บค่ะ เพิ่มอีกนิดนึง สิออกเข้มๆนัวๆนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะมื้อเจ้าค่ะ เป็นยังไงคะ แกงกะทิผักรวมของเราค่ะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ แกงกะทิเงินล้านค่ะ